สาม สอง หนึ่งโอ้โห สวยมาก ๆ เลยครับ ขั้นแรกนะครับ ให้เรามาที่ Type Tool คลิกไปที่พื้นที่ว่างหนึ่งทีครับ พิมพ์ตัวอักษรย่อที่เราต้องการ ขยาย เปลี่ยนเป็นสีสดใสนะครับ เลือกฟอนต์ Marshmallow ครับ ฟอนต์ Marshmallow เราสามารถดาวน์โหลดได้ที่ fonts dot adobe dot com ครับ และพิมพ์คำว่า Marshmallow คุณสามารถกดดาวน์โหลดได้ตรงนี้ครับ นี่ครับ มาแล้ว ต่อไปคลิกที่ Effect ครับ เลือก สาม ดี Materials แล้วก็เลือก Material ครับ เสร็จแล้วมาที่ Object ครับ เลือกไปที่ In-Face ครับ ปรับตัว Y มาทางขวานิดเดียว ปรับความลึกเข้าไปอีกนิดนึง เสร็จแล้วครับ มาที่ Lighting ครับ ปรับ Intensity นะครับ มาทางซ้ายนิดนึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราสามารถปรับแสงได้ตามที่เราต้องการนะครับ เสร็จแล้วครับ กด Render ได้เลย สาม สอง หนึ่ง โอ้โห ออกมาแล้วครับ สวยมาก ๆ เลยครับ นี่ฮะ ตัวอักษร สาม ดี จากโปรแกรม Illustrator นะครับ ภายในไม่กี่คลิกเท่านั้นเองนะฮะ อย่างกับโปรแกรม สาม ดี มาเองเลยนะครับ เนี่ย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 